ดีว่ากำลังทำงานออกแบบอาคารหลังเล็ก ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับธนาคารสำนักงานใหญ่นะครับผมไม่แน่ใจเรื่องขอบเขตของงาน ซึ่งขอแยกเป็น3หัวข้อนะอาจารย์ก็คือว่าตามพรบควบคุมอาคารเนี่ยธนาคารสำนักงานใหญ่ถือว่าเป็นอาคารสาธารณะไหมครับ
นะถามทีข้อแบบนี้นะครับ
โอเคครับ
คือต้องดูนิยาม นะครับ หรือ ศัพท์ที่ กฎหมายควบคุมอาคารนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น คำว่าอาคารสาธารณะ
อืม
หรืออาคารสำนักงานเนี่ยเขาก็เขียนไว้แล้ว นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่
อาคารสำนักงานก็คืออาคารที่ใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งส่วนใด
ครับ
หรือทั้งอาคารเนี่ยเป็นสำนักงาน
อ่า
เห็นไหมครับส่วนอาคาร สาธารณะเนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่าเพื่อกิจการด้าน ศาสนาการศึกษาหรือนันทนาการหรืออะไรแบบนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วเขาก็ยกบอกว่าเช่น
อืม
ถ้าเช่นเนี่ยแสดงว่า ก็ยกตัวอย่างไปแต่ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับเพราะมีคำว่าเป็นต้นอยู่ในหลักภาษาไทยแสดงว่ามันจะต้องมีมากกว่านั้นอีก
อ่า ครับ ครับ
นะครับแต่ในการออกกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกได้ครอบคลุมทุกประเภทอาคารได้
ทั้งหมด ครับ
เขาเลยใช้คำว่าเช่น นะครับแต่ก็มีหนังสือตอบข้อหารือมาแล้วนะครับ
ครับ
ว่าไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานใหญ่นะครับของธนาคารเนี่ยหรืออาคาร สำนักงานขนาดเล็กเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เป็นอาคารสาธารณะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าไม่เป็นอาคารสาธารณะ
อืม
นะครับโอเคครับ
แล้วถ้าข้อ2นะครับถ้าอาคารสำนักงานธนาคารสำนักงานใหญ่เนี่ยเป็นอาคารสาธารณะเนี่ยอาคารหลังอื่นๆที่อยู่บริเวณโดยรอบ ธนาคารสำนักงานใหญ่เนี่ยเช่นโรงเก็บเอกสารพัสดุเนี่ยเป็นอาคารสาธารณะด้วยไหมครับ
คือโรงเก็บเอกสารหรืออะไรเนี่ยถ้ามันเป็นคลังสินค้าหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องไปดูในคลังสินค้าซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย
ครับ ก็คือ
มันก็เป็นห้องหรือส่วนหนึ่งที่จะต้องเหมือนอาคารพาณิชย์นะครับ
อ่าฮะ ครับ
มันก็ต้องมีห้องเก็บของ
อ่าฮะครับ
เก็บอะไรไว้ก็คือเก็บสินค้าเพื่อจะเอามาจำหน่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ตีความว่าเป็น
เป็น
อาคารคลังสินค้า
โอเค
ก็ถือว่าเป็นอาคารพาณิชย์
ครับ
ทีนี้อาคารพาณิชย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาคารสาธารณะด้วย
อ๋อ
แต่ในส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นอาคารสำนักงานเนี่ย
ครับ
นะครับเหมือนกับมีห้องผู้จัดการห้องทานอาหารหรือห้องน้ำห้องส้วมหรืออะไรแบบนี้
อ๋อ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนใดครับ
หรือในส่วนที่เก็บพื้นที่เก็บของเรื่องอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอาคารสำนักงาน
ครับ
นะครับ
โอเคครับแล้วข้อ3เนี่ยคือผู้ออกแบบต้องทำ รายการคำนวณโครงสร้างและเซ็นรับรอง ไหมครับแล้วระดับ การใช้วิศวกรเนี่ยต้องใช้ระดับสามัญหรือว่าใช้ภาคีก็ได้ครับอาจารย์
ครับ อันนี้ก็ต้องไปดูในกฎกระทรวง
ครับ
กำหนดวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม
ครับ
นะครับ ทีนี้ 2550 ถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาก็เขียนขอบเขตไว้
อืม
ก็คือเป็นข้อบังคับ
อืม
ข้อบังคับทีนี้กฎกระทรวงเมื่อกี้ที่ครูพูดไปเนี่ย
ครับ
ปี 2551 เนี่ย
50 อืม
อันนั้นข้อบังคับนะ 2550 แต่กฎกระทรวงเนี่ย
อืม
2551 เนี่ยเขาถูกยกเลิกแล้ว
ครับ อ๋อ
โดยกฎกระทรวงกำหนดวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม 2565
โอ้เร็วๆนี้เองครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ข้อบังคับเนี่ยยังไม่ได้ออกมาใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยยังมีผลบังคับเหมือนเดิม
ครับ
ก็หมายความว่ามันจะมีการแยกอาคาร
อา
กับอาคารสาธารณะ
ครับ
อาคารก็คืออาคารทั่วไปที่ไม่ใช่อาคารสาธารณะ
ทั่วไป ครับ
เพราะฉะนั้นอาคารสาธารณะเป็นยังไงก็ไปดูในนิยามของอาคารสาธารณะที่ครูพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ถามว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม ครับ
ก็สามารถใช้วิศวกรโยธาระดับไหนก็ต้องไปดูขอบเขตก่อน
ครับ
นะครับเช่น ตรงนี้ มันไม่ได้เป็นอาคารสาธารณะถ้าเป็นอาคารสาธารณะเนี่ยต้องไม่ว่าชั้นเดียวต้องเป็นสามัญวิศวกรโยธาอย่างเดียวแต่ตรงนี้ต้องไปดูอีกว่ามันสูงเกิน4ชั้นไหม
ครับ สามัญ ครับ ครับ
ถ้าสูงเกิน4ชั้นนะครับไม่ได้แล้ว
อาก็ต้องใช้สามัญอีก
นะครับ ก็ต้องใช้สามัญ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ภาคีเนี่ยได้ แต่ต้องไม่เกิน4ชั้น
อืม ครับ
ทุกช่วงขนาดคานเลยครับ
ครับ
แต่มีเงื่อนไขอยู่อีกตัวหนึ่ง คือ slenderness ratio of long column
ครับ
ก็หมายว่าสัดส่วน
ความสูง
หน้าตัดเสาต่อความสูงมันจะทำให้โค้ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันสูงเกิน5เมตร อาคารพวกนี้นะ
ครับ
ก็ต้องใช้สามัญวิศวกรเหมือนกัน
ครับ
เป็นหลักการก็คือเราอย่าให้เสาเนี่ยมันยาวก็มีคานยึดรัดเอาไว้
อา ครับ
เพราะฉะนั้นระดับบนคานตรงนี้กับระดับบนคานข้างล่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นความยาวของเสา
ครับ อืม
คือหรือโครงสร้าง
ครับ
ความสูงโครงสร้างระหว่างชั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันสูงเกิน5เมตรเมื่อไหร่
ครับ
อาคารพวกนี้ก็ต้องใช้สามัญวิศวกรโยธาเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลองไปดูให้ดีนะครับบางคนเนี่ยก็เข้าใจผิด นะครับก็ใช้สามัญ วิศวกรโยธาอย่างเดียว นะครับก็ดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าบางทีเนี่ยขอบเขตตรงนี้ระดับตรงนี้เราสามารถใช้ภาคีวิศวกรได้
ก็ได้ใช่
นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ